เพิ่งได้รับแจ้งเบาะแสมานะคะ ถึงวิธีการหลอกลวงของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่น่ากลัวแล้วก็น่าตกใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือมิจฉาชีพจะแกล้งโทรไปอายัดบัญชีธนาคารของเราผ่านทางคอลเซ็นเตอร์ของธนาคาร แล้วโทรมาหลอกลวงว่าบัญชีของเราถูกอายัดเนื่องจากการกระทำความผิดและเข้าสู่กระบวนการหลอกลวงนั่นเองนะคะ วิธีการเป็นยังไงอย่างที่ทุกคนทราบดีค่ะ ว่าตอนนี้ข้อมูลส่วนบุคคลของเราหลายๆคนนั้น หลุดออกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชนต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วคุณเคยไหมว่าโทรเข้า call center ของธนาคารเขาก็จะมี เมนูเกี่ยวกับการอายัดด่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอายัดบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัญชีของเรานะคะ สืบเนื่องจากเหตุผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมุดบัญชีหาย บัตร เอ ที เอ็ม หายอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งบัตร เอ ที เอ็ม บางตัวเนี่ยเป็นบัตรเดบิตด้วย เพราะฉะนั้นธนาคารเขาก็จะเปิดช่องทางนี้ให้เราได้ทำการอายัดเพื่อป้องกันความเสียหายนั่นเองแบบง่ายๆนะคะ ทีนี้เนี่ยมิจฉาชีพจะแกล้งโทรไปที่ call center ของธนาคาร แล้วแอบอ้างว่าเป็นตัวเรา ซึ่งมิจฉาชีพจะสามารถบอกข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้หมดเลยนะคะ และธนาคารเขาก็จะเชื่อว่าเป็นตัวเราจริงๆ และทำการอายัดบัตร เอ ที เอ็ม หรือ บัญชีของเรานั่นเองนะคะ และหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าสู่กระบวนการหลอกลวง โดยโทรมาหาเราว่า ตอนนี้ธนาคารของคุณถูกอายัดแล้ว เนื่องจากการกระทำความผิดให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจนั้นสถานีตำรวจนี้นะคะ และเขาก็จะนำเสนอความสะดวกสบายนะคะ โดยการบอกว่าถ้าคุณ ไม่สามารถเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ เขาก็จะให้คุยผ่านช่องทางต่างๆนะคะ อย่างเช่น ไลน์ นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการหลอกลวงของเขานะคะ ทีนี้เนี่ยที่ผู้หมวดได้ รับแจ้งเบาะแสมาเนี่ยก็มีผู้ แจ้งเนี่ยได้มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่เขาโดนโทรแจ้งเนี่ยเขาก็เกิดความตื่นตระหนกตกใจ ก็เลยมีการโทรไปเช็คกับ call center ของธนาคารว่า บัญชีของเขาถูกอายัดจริงไหม และปรากฏว่าบัญชีถูกอายัดจริงนะคะ เขาเลยยิ่งตกใจเลย และเกือบจะเข้าสู่กระบวนการหลอกลวงของมิจฉาชีพแล้ว แต่เขาได้มาปรึกษาซะก่อน ทางตำรวจก็เลยบอกไปว่าให้ไปเช็คกับทางธนาคารนะคะ ว่าอายัดด้วยสาเหตุใด ซึ่งทางธนาคารเนี่ยจะต้องตอบเราได้นะคะ ถ้าหากอายัดด้วยตำรวจจริงๆเนี่ย ทางธนาคารจะต้องตอบได้ว่าอายัดโดยพนักงานสอบสวนท่านใดชื่ออะไร และมีคอนแทคติดต่อกับพนักงานสอบสวนท่านนั้นโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโดนมิจฉาชีพมาก่อกวนด้วยวิธีการแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เช็คให้ดีกับทางธนาคารค่ะว่าใครเป็นคนอายัดบัญชีของคุณ ถูกอายัดแบบไหนประเภทไหน หากเป็นการอายัดโดยตำรวจนั้นธนาคารจะต้องตอบเราได้นะคะว่าพนักงานสอบสวนท่านใด สถานีตำรวจไหนที่อายัดบัญชีของคุณนั่นเอง ระวังกันไว้ด้วยนะคะ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่น่ากลัว และสร้างความน่าเชื่อถือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ